ก็ กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆนะนะ นะครับ ลูกค้าทุกๆท่าน สำหรับผมช่างเสนะวันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ๆนะนะได้ชมกันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน มานานเลยแหละนะครับ น่าจะประมาณสองอาทิตย์ได้แล้วที่ไม่ได้ลงคลิปมานะครับ ชุดนี้ก็เพิ่งขึ้นงานเสร็จนะครับ แล้วก็เพิ่ง เพิ่งรีดนะครับเพิ่งรีดนี่ครับ ครับเพิ่งรีด เพิ่งรีดเอาขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อยู่ด้านหลังผม นี่ครับ เพราะว่าชุดนี้ก็มีมีเยอะหลายท่านนะประมาณยี่สิบท่านนะ รวมทั้ง ยี่สิบกว่าท่านรวมทั้งตัวที่เคมด้วยให้ลูกค้าด้วยแล้วก็มีท้ายเปล่าท้ายเปล่ามีสองท่าน ท้ายเปล่ามีพี่สมอนหรือเปล่าแล้วก็พี่ อีกท่านหนึ่งไม้มะเกลือตัวนี้ อันนี้ไม้มะเกลือ แล้วก็ท่านหนึ่งไม้ประดู่นะครับ ไอ้สองท้ายนี้ที่เป็นลูกค้าที่สั่งเป็นท้ายเปล่าเดี๋ยว ต่อท้ายกัดลายเดี๋ยวผมขึ้นงานให้ก่อนนะสองท้ายนี้ นะครับน่าจะ สองสามวันน่าจะได้ส่งประมาณสิ้นเดือน นะครับ แต่ว่าชุดที่ ชุดที่เป็นพร้อมยิง นะครับชุดนี้ ชุดที่พร้อมยิงชุดนี้นะครับ นะชุดที่พร้อมยิงชุดนี้ก็น่าจะได้ส่งก่อนปีใหม่นะครับก็คือผมจะเร่งให้นะครับเร่งเร่งงานให้ก็คือลูกค้า ยังยังไม่ได้ทักหาลูกค้าบางท่านนะบางท่านยังไม่ทักหาลูกค้าเลยก็เพราะว่า นะครับ ใช้เวลาหน่อยบางทีก็รอไม้ด้วยแล้วก็ตัดนะครับ ตัดขึ้นงานนะครับ ใสต้องมาใสมือนะครับใสกบนะกบไฟฟ้าใสแล้วก็เอามารีดนะครับ นะ นะครับผม นี่ อันนี้เป็นงานไม้กระพี้กระควาย เวลาเรากัดลายเสร็จนะครับพวกกระพี้นี้ก็จะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ก็พอดีแบบออกพอดีสวยๆลาย อีกฝั่งแบบนี้ นะครับ ชุดนี้ก็คือผมจะทำให้ลูกค้าก่อนก่อนก่อนปีใหม่นะครับประมาณวันที่ยี่สิบสี่ นะครับ ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ก็คือต้องต้องได้ส่งชุดนี้เพราะว่า วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ เขา เขาจะส่งประมาณนี้สามวันถึงลูกค้าก็สมมติว่าส่งวันที่ยี่สิบสี่นะครับ หรือยี่สิบห้านะนะครับยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าแบบนี้ผมเสร็จเนาะ ก็ส่งให้ลูกค้าก็คือใช้เวลาสามวันก็เต็มที่ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดถึง ไปรษณีย์เขาจะหยุดตามปฏิทินเลยนะไปรษณีย์น่าจะหยุดวันที่ สามสิบเอ็ด นะไปรษณีย์น่าจะหยุดวันที่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองนะไปรษณีย์จะหยุดสามวัน นะครับก็ยังไม่ดูว่ามันตรงเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าวันไหนนะ ก็คือไปรษณีย์หยุดเสาร์อาทิตย์ที่แน่ๆก็คือนะครับ ต้องดูไปทิศทินอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าก็ชุดนี้ก็นะครับ ลูกค้าก็โอนมาเยอะแล้วนะครับลูกค้าก็โอนมาส่วนมากลูกค้าสั่งแล้วก็โอนมาให้เลยนะครับ ลูกค้าก็จ่ายมา หมดแล้วก็เยอะเหมือนกันแล้วก็มีลูกค้าที่มัดจำไว้ก็ยังมีอยู่นะครับ เนาะ ชุดนี้ก็ต่อพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ต่อท้ายแล้วก็ นะครับต่อท้าย นะครับแล้วก็กัดขึ้นลาย นะครับพรุ่งนี้ต่อท้ายกัดขึ้นลายนะครับ วาดรูป นะครับทีนี้ก็คือชุดนี้ก็เดี๋ยวเร่งให้นะครับเร่งให้ตัวนี้เร่งให้งานเร่งให้ ชุดนี้ล่าช้าหน่อยมีแต่มีแต่ธุระครับมีแต่ธุระนะครับ นะผมทำคนเดียวด้วยไม่ได้มีลูกมือนะครับทำคนเดียวไม่มีลูกมือบางทีก็ไปนู่นมานี่นะครับมีธุระส่วนตัว นะครับเลยได้ทำบ้างนะครับไม่ได้ทำบ้างชุดนี้เนาะ งานก็ตามนี้เลยนี่งานไม้สักผายิงหนูที่ลูกค้าสั่งก็ลาย สวยๆ นี่ครับ ของพี่โซนเขียนมาอยู่โซน ไม้ประดู่ลูกค้าเอาไม้มาให้นี่ เดี๋ยวผมมาดูพามาดูใกล้ๆครับ นี่เลยครับสำหรับงาน นี่เป็นไม้สักนะลำนี้ นี่เป็นไม้สัก นะครับ ไม้มะเกลือ ไม้มะเกลือนี่ มีมีมีอยู่ครับถ้าลูกค้าอยากได้ ไม้มะเกลือเนื้อมันจะละเอียดเนียนๆ นะครับเนื้อจะละเอียด นี่ไม้กับพีเขาควาย ดูลาย ลายของเขา นี่ เวลาเราลงแลกเกอร์มันจะดำเมี่ยมเลยนะครับ นี่เป็นประดู่ นะครับ นี่เป็นไม้มะค่า ผายิงหนูลูกค้าจะเอาเป็นไม้มะค่าทั้งลำของพี่เขาตัวนี้ นี่ก็เป็นประดู่ นะที่ลูกค้าสั่งตัวนี้จะเป็นประดู่บ้านเรา นะจะเป็นประดู่ลายๆลูกค้าเอาไม้มาให้ทีพื้นหนึ่ง เขียนไว้อยู่ประดู่นะครับถ้าเราลง แลกเกอร์มันจะออกเป็นสี สีส้มนะประดู่ส้ม นะครับลายๆนี่พี่ลึนี่ ดูลายมันจะมีลายครับมันจะมีลาย ชุดนี้ประดู่จะเป็นประดู่ลายๆลายเห็นไหม ลายๆเลยครับ นี่ นะครับจะเป็นประดู่ลายๆประมาณนี้เลย แล้วก็เป็นนิ้วสอดไม้กระพี้ นี่ นี่เป็นทรงนิ้วสอดไม้กระพี้เข้าควายดูลาย นี่ครับ เผื่อเรากัดลายแล้วมันยังจะเหลือนิดเดียวสวยเหมือนเดิมครับนี่ เผื่อกัดลายออก นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เล้งต่อท้ายแล้วก็ขึ้นงานให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเร่งขึ้นงานให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ ว่านี่อีก สองสาม วันก็จะสิ้นเดือนแล้ว นะครับ ก็มีเวลาทำชุดอีกชุดนี้ก็คือขึ้นงาน แล้วก็ทำราง นะครับ ยังไงก็คือต้องได้ทันก่อนปีใหม่นะครับชุดนี้ นะ สำหรับลูกค้าที่มัดจำมานะที่ลูกค้ายังไม่ได้ จ่ายยังไม่ได้หมดนะครับลูกค้าก็นะครับผมกำหนดให้เลยนะครับ ก็คือก่อนปีใหม่นะครับชุดนี้ผมกำหนดให้เลยนะครับ นะครับผมประมาณวันที่ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้านะครับลูกค้าที่สั่งจองก็ นะครับเตรียม นะครับเตรียมตังรอได้เลยนะครับก็คือชุดนี้ผมการันตีให้เลยนะครับ นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าธันวาคมนะครับผม ต้องได้เดินทางนะครับก่อนปีใหม่ นะครับ นะครับสำหรับ สำหรับชุดนี้นะครับ ลูกค้าเตรียมกระตังรอได้เลยนะครับ สำหรับ ลูกค้าที่จ่ายหมดแล้วก็นะครับ ตามกำหนดที่ผมกำหนดให้นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจัดการส่งให้ครับผม นะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจในผลงานนะครับคิวปีหน้านะ พอส่งชุดชุดนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เดือนธันวา เป็นเป็นคิวเดือนหน้า มกราปีหน้าก็คือคิวงานผมจะ ไม่ไม่มีแล้วนะครับมีมีมีอยู่แต่ไม่เยอะนะครับคิวคิวเดือนหน้า เดือนเดือนเอเดือนมกราคมนะครับหกเจ็ดนะเอหกแปดโทษทีครับ จะมีอยู่นะครับผมเขียนไว้อยู่ นะปีปีหกแปดเนี่ยครับพี่วีรศักดิ์เนี่ยพี่ประยุทธ์ นะครับ แล้วก็พี่ จิรศักดิ์นะครับ พี่ธีรเทพพี่พงศกรมีห้าท่านนะ ปีปีหน้ามีแค่ห้าท่านนะครับลูกค้าที่สนใจก็ นะครับ ทักมาได้นะครับทักมาได้เลยนะแต่แล้วก็ลูกค้าที่อยากผ่อน นะครับลูกค้าที่อยากผ่อน นะครับปีปีนี้นะครับ ลูกค้ายังสามารถ สั่งผ่อนกับผมกับกับผมได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือถ้าผ่อนดอกเบี้ยศูนย์ยังศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเป็นปีหน้านะครับทีนี้ผมจะคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจากราคาปกตินะถ้าลูกค้าจะผ่อนนะครับ นะครับเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากผ่อนนะ โอ้ มันลมครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมไอ เป็นหวัดด้วยครับ ดูท้องฟ้านะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะคิดราคาให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าสมมุติราคาปกติลูกค้าที่สั่งเป็นกำคอเนาะราคา สองพันเก้าร้อย นะครับราคา สองพันเก้าร้อย ตัวนี้ แล้วก็บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าลูกค้าจะผ่อนนะครับบวก ยี่สิบ นะครับเปอร์เซ็นต์ ราคาจะเป็นราคานี้เลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จาก สองพันเก้าร้อย ก็เพิ่มมา เดี๋ยวนะ สามเป็น สามพันสี่ สามพันสี่ ลบ สองพันเก้าร้อย นะ นะครับมันก็คือจะเพิ่มมาห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับจากราคาจากราคาปกติ นะครับจากราคาที่ลูกค้าสั่งนะ ปกติก็คือก็คือลูกค้าจะสั่ง จะผ่อนรายผ่อนรายเดือนนี่ก็คือเดือนหนึ่งขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะครับ ขั้นต่ำห้าร้อยบาทลูกค้าจะผ่อน เจ็ดเดือนละเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยหรือ หนึ่งพัน ก็แล้วแต่เพราะว่าผมให้ลูกค้าด้วยแบบว่า ลูกค้าที่แบบว่าไม่สะดวกจ่ายทีเดียวลูกค้าแบบมีใช้จ่ายหลายทางแบบนี้นะครับก็คือลูกค้าอยากผ่อนจ่าย นะครับผมก็รับนะครับแต่ว่าก็คือ ผมจะคิดนะครับปีหน้าก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาที่ลูกค้า จากราคาปกติอ่ะเดี๋ยวผมคิดราคาสมมติราคาเป็น ปืนศูนย์ สี่พันสี่ร้อย นะครับบวก ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ สี่พันสี่ร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ นะครับ มันจะเพิ่มเท่าไหร่เดี๋ยวดู ลบ สี่พันสี่ นี่ก็เป็นแปดร้อยแปดสิบบาทแบบนี้นะครับแล้วแล้วแต่ลูกค้านะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละรุ่นแต่ละราคานะครับผมจะคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าปีนี้ก็คือผมให้ลูกค้ามาทั้งปีนะ ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคาเงินผ่อนกับราคาที่ลูกค้าจ่ายเงินสดก็ผมให้ราคาเท่ากันเพราะว่า ผมผมแบ่งปันนะครับแบ่งปันให้ลูกค้าไปใช้นะครับแบ่งปันให้ลูกค้าไปใช้นะครับผม นะ แบ่งปันให้ลูกค้าไปใช้แต่ว่าถ้าเป็นปีหน้าก็คือผมจะคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าลูกค้าอยากได้นะครับ นะ ตัวนี้ครับผม สำหรับงานนี้ก็ ผมเสร็จหมดแล้วนะผมรีดอะไรเสร็จหมดแล้วนะ นะครับ ไม้นะครับที่ลูกค้า อยากได้ตอนนี้ที่แรกก็มีลูกค้าแกสั่งเป็นไม้ชิงชัน นะมีมีพี่เขาสั่งเป็นไม้ชิงชันแต่ว่าทีนี้เขาเปลี่ยนใจเขาจะเอาเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ งานไม้ชิงชันดูลาย ชิงชันจะออกม่วงๆลายๆแบบนี้ครับ ลายชิงชัน นี้นะครับ แผ่นนี้แผ่นใหญ่อยู่นะครับนี่ครับลายลายไม้ชิงชันนี่ครับ นะอันนั้นเป็นกระพี้เขาควายแต่มันยังไม่แห้งครับผมผมผมสั่งเขาไปแต่ว่าเขาส่งไม้ไม่แห้งมาให้ผม นะครับตัวนี้ก็คือต้องเก็บไว้ก่อนนะครับมันยังไม่แห้ง นะมันยังไม่แห้งนะสองแผ่นนี้ ส่งมาให้ผม นะครับผมก็สั่งแผ่นใหม่ไปแล้วมาให้ลูกค้านะครับ นะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็นะครับไม้ชิงชันแผ่นนี้ก็ว่าง นะครับ ทักมาหาผมได้เลยนะครับแล้วก็เป็นงานไม้มะเกลือ นะครับงานไม้มะเกลือ มีนะครับหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็น ไม้พยุง ไม้พยุงผมก็มีนี่ครับ ลายสวยๆเลยครับผม เดี๋ยวผมหาผ้ามาเช็ดก่อนครับ ผมใส่เปิดนานไว้นาน นี่พยุงดำพยุงดำออกไฟไฟแดงๆยุงไฟ เห็นไหมโคตรสวยอะตัวนี้ เนี่ยโคตรสวยเลยดูลูกค้า ถ้าได้ถ้าได้ตัวนี้ไปนะโห สุดยอดอะติดลายไฟตรงนี้ด้วยเห็นไหม ดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ สวยสวยครับรับเลยสวยครับ นะครับ ถ้าโดนโดนแลกเกอร์โดนนี้เข้าไปนะ ตรงนี้เป็นรากไหมเป็นราก นะครับ เป็นรากไม้พยุงนะ แห้งพร้อมใช้งานแล้วครับ ตัวนี้แห้งพร้อมใช้งานเลย เก็บไว้นี้ก่อน นะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจก็เดี๋ยวผมขึ้นงานให้นี่ นะ ตัวนี้ก็ทักมาสอบถามได้ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ รากนี้ เป็นรากแก้วของมันนะครับ หายาก สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือมาอัปเดตงานให้ลูกค้า ลูกค้าบางท่านก็รอคลิปดูดูคลิปวิดีโออยู่นะครับว่า เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วทำไมช่างไม่ได้ลงอัปเดตงานก็คือหนึ่ง นะครับ ผมมีธุระด้วยนะครับ ไปนู่นมานี่ด้วยแล้วก็งานก็ ประมาณยี่สิบกว่าท่านนะครับ ผมก็ตัดคนเดียวนะตัดคนเดียวแล้วก็มาใส่ ใส่แล้วก็ใส่วันละนิดวันละหน่อยนะวันละสี่ห้าอันแบบนี้นะครับ ใส่แล้วก็วันนี้ก็มานั่งรีดนะครับนี่ มานั่งรีดให้ไม้ไม้ขนาดให้มันได้ขนาด ให้มันเสมอกัน ก็นั่งรีดก็ เสร็จแล้วนะครับวันนี้ นะครับ เสร็จแล้ววันนี้ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็ต่อท้าย นะครับ พรุ่งนี้ก็ต่อท้ายแล้วก็ วาดรูปกัดขึ้นลายให้ลูกค้า นะครับผม พรุ่งนี้ ตัวนี้เป็นผายิงหนูของพี่เป็นลูกค้าเก่าเขาสั่งมานะครับ พี่เขาจะเอาเป็นไม้มาฆ่าทั้งลำเลยตัวนี้ นะครับ จะเอาเป็นไม้มาฆ่าทั้งลำ นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ชอบในผลงานหน้าไม้ยิงปลาผายิงหนูก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆนาๆไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ